สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางเพจ Facebook ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจนะครับ พี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube ฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้สิพามาเก็บผักนะครับ ผักที่เกิดตามแนวรั้วนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับผม โอ้ ได้การเลย เบิ่งพี่น้องเฮา ผักตอนนี้เกิดหลายแฮงนะครับ แล้วก็งามนำพร้อมนะครับ สังเกตเบิ่ง เดี๋ยวเราสิ โอ้ กลับกล้องดีกว่าเนาะ นี่ครับพี่น้องเฮา ผักไส่เด้อครับพี่น้อง ยอดบักอย่างงามเลยพุ่น ยอดมุกๆ เนาะ ยอดผักไส่นี่ครับ เก็บไปกินกับป่นกับแจ่วเนาะ ถือว่ากำลังได้การเลยนะครับ นี่เด้อพี่น้องเฮา ผู้ใดบ้านใกล้เรือนเคียง ใกล้ๆ ฮ๊อดดี้เนาะ อยากได้ยอดผักไส่ หมากผักไส่ไปกินกับป่นกับแจ่วนะครับ ยอดผักไส่ไปแกงไปอ่อม ก็ว่าไปนะครับเนาะ ถือว่ากำลังงามเลยครับ เดี๋ยวเราสิเก็บนะครับ มื้อนี้สิเก็บยอดผักไส่วันนี้แหละครับ กำลังงามเลยพี่น้อง ค่อยย่องย่างเพราะว่าต้นดอกไม้เนาะ <laughs> ต้นดอกไม้เลยครับ ค่อยย่องย่างนะครับพี่น้องครับ อุ้ย พุ่นนะครับ กำลังสวยงามเลยพุ่น ยอด มีแต่ยอดงามๆ นะครับพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ มุกๆ เนาะ พุ่นนะ ลาบหมูเนาะ ป่นปลาจั่งซี้นะครับพี่น้อง ลวกจั่งซี้ก็แซ่บนะครับ เบิ่งหน่วยหมากผักไส่เนาะ โอ้ย พี่นะครับ คือว่าเพิ่นเอิ้นมะระบ่ มะระขี้นกเนาะ นี่ครับ ฮอยเพิ่นเกิด มันก็สิท้าวเครือขึ้นมานำจั่งซี้เนาะครับเนาะ นำรั้ว บักอย่างงามเลยพี่น้องครับ หน่วยหลายหมากหลายนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเก็บ มื้อนี้เฮาสิมาเก็บไปไว้ถ่ากินนะครับ นี่ พุ่นนะ มีแต่หน่วยงามๆ หมากงามๆ เด้อครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ แต่สะออนคือหยังนี่ครับ เป็นต้นเต้นอยู่เนาะ นะครับ เบิ่งยอดบัดนี้ เบิ่งยอดเฮา ป๊าด พุ่นนะครับ อย่างงามเลย พุ่นนะ เหี้ย อันนี้ผักไส่เนาะ ผักไส่ <coughs> อันนี้ต้นอีหยังก่อนนี่แม่ ผักหวานบ่ ผักอีหยังก่อน ผักกันตง ผักกันตง โอ้ ผักกันตงเนาะ มันอยู่ฝั่งเฮือนแม่ใหญ่เนาะ ฝั่งอยู่เฮือนแม่ใหญ่เนาะครับ นี่ครับ กำลังงามคือกัน ตัดออกแล้วก็มันป่งยอดถืกฝนเนาะ ผักกันตง เพิ่นเอาไปอ่อมนั่นแหละครับนี่ จำได้อยู่ต้นน้อยๆ ครับผม
ราก นี่ไงราก
ครับ รากอะไรครับลูก
เอ้า
รากอะไร รากอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ รากหญ้า
รากหญ้า
<laughs> ไป เฮาบัดทีนี้ไปเบิ่งผักอันนี้ เดี๋ยวพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง นี่ หญ้ากำลังสิงามนะครับเด้อ หญ้าปลูกเนาะ กำลังสิงาม มาเบิ่งยอดหมากบวบเนาะ บวบเนาะ ยอดบวบ พี่น้อง กำลังท้าวเครือขึ้นนะครับผม ป๊าด พุ้น ท้าวเครือขึ้น เฮ็ดค้างให้ท้าวเครือเนาะ คือว่ากำลังงามเลยนะครับ ยอดมุกๆ เขียวๆ เนาะ นี่ครับ พุ้นนะ ซุ่มหนึ่งอยู่เทิงๆ แล้ว ขึ้นเทิงๆ แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิให้เบิ่ง จังซี่นี่แม่นเนาะ พุ้นนะ ท้าวเครือขึ้น ป๊าด พุ้น อย่างงามเลยนะครับผม อย่างงามเลย นี่ ครับผม
ยายทำอะไรน่ะ
ทางนี้ก็สิมีต้นดอกไม้เด้อครับ กำลังสิออกดอกออกหยังเนาะ ตามทางเดินที่เฮ็ดไว้กำลังงามนะครับพี่น้อง ไป มาที่นี่เฮา อันนี้ต้นหยังก่อนนี่ ต้นหยังก่อนนี่ เหลืองชัชวาล โอ้ กำลังสิท้าวเครือขึ้นคือกันครับ กำลังสิมัดขึ้น โอ้ย งามเลยนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นสิขึ้นมาจั่งใดวะทีนี้ ผมเฮ็ดไว้เนาะพี่น้อง เฮ็ดไว้ เฮ็ดให้เพิ่นขึ้นจังซี่เนาะ ขึ้นไปข้างบนนะครับ เหลืองชัชวาลเพิ่นว่า โอ้ พุ้นนะครับ ถ้าเบิ่งบาดเพิ่นท้าวขึ้นเทิงอันนี้เนาะ จั่งค่อยมาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ พี่น้องเฮา ไป ที่นี่ฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็สิพาพี่น้องไปเก็บผัก <coughs> จักสิเก็บใส่หยังตัวละ ลืมเอาแนวมาใส่ โอ้ นะครับ ต้นไม้พืชพันธุ์เฮาก็เขียวขจีเนาะ อันนี้ก็แม่นคือกันครับ ไม้เลื่อยคือกัน ขึ้นเทิงๆ คือกัน เรียบร้อยครับพี่น้องเฮา นี่ หมากมะระขี้นก หรือว่าหมากผักไส่บ้านเฮาเนาะ งามๆ เลยครับ โอ้โห เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจั่งค่อยสิมาเก็บใหม่เนาะครับเนาะ หมากน้อยก็ยังหลาย เอาสิเปลี่ยนน้ำในบ่อ พี่น้องครับ สิเปลี่ยนน้ำในบ่อ หมากม่วงหล่นใส่บัดนี้ เน่าบัดนี้ <laughs> บ่ได้ทันได้เปลี่ยนอยู่ <coughs> คือสิถ่าปอมแปมมาเปลี่ยน <laughs> <laughs> ใส่แรงงาน ใส่แรงงานปอมแปม นี่นะครับ เป็นภาพบรรยากาศภายในสวนของเรา เบิ่งฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางนี้ก็กำลังงามนะครับ พืชผัก ผักกำลังงามพี่น้อง กินกับป่นเนาะ กับป่นกับแจ่วเนาะ <coughs> พุ้นนะ เบิ่งบักหุ่งมาที่นี่ บักหุ่งในยางรถ ตอนนั้นต้นน้อยๆ เนาะ คันผู้ใดติดตามเนาะครับ ก็สิเห็นว่า แต่ก่อนมันต้นน้อยๆ บัดนี้ งามแล้ว งามแล้ว พี่น้อง เริ่มงามแล้ว เริ่มเป็นสัดเป็นส่วน เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งป่าข้าวโพด โอ้ย เบิ่งอันนี้ก่อนครับพี่น้อง สวนผักบุ้ง ตัดไปสามสี่รอบแล้ว ผักบุ้งเนาะ อันนี้ออกยอด ออกดอกแล้ว เดี๋ยวอัน นี่ออกดอกแล้วนะครับ จักหน่อยก็สิได้เก็บแล้ว พุ้นแปลงหนึ่งเนาะ มีทั้งเบิดสามแปลงเนาะ อันนั้นสิใหญ่กว่าหมู่ สงสัยสิปลูกห่างแล้ว ได้กินฝุ่นหลาย เบิ่งครับ พี่น้องเฮา มะเขือเทศ มะเขือพวงเนาะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นหน่วยบ่พี่น้อง อย่างหลาย เบิ่งป่าอันข้าวโพด งามโพด ผมว่ามันงามโพด มันสิล้ม นี่ครับ สิออกฝักบ่ เฮามาถ่าลุ้นเบิ่งว่ามันสิออกฝักบ่เนาะ <coughs> หนองน้ำเฮานี่บ่ได้การแล้ว บักหอยคันเต็มอยู่ บักหอยคัน จักว่ามาแต่ไสเนาะครับพี่น้อง คาดว่าจะมานำกันกับพวกผักพืชที่เอามาปล่อยเนาะ พืชน้ำเนาะ คาดว่าสิมาจากหั่นล่ะ <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนมันบ่มีบักหอยคันแหม มันก็น้ำก็ออกจากในบาดาลแหม มันสิมาแต่ไสเนาะ พุ้นบักเขือ บักเขือม่วงเนาะ บักเขือยาว ก็กิน เอาไปกิน เอาไปใส่ทอดไข่ เอาไปเฮ็ดแจ่วกินหลายเทื่อแล้ว หลายหน่วยแล้วเนาะ บัดนี้ฝั่งทางนี้เฮาสิเป็นเผาฤาษีที่เป็นเอาใส่พัดลมเนาะ เอามาย้ายมาไว้ฝั่งพี้แล้ว เรียบร้อยนะครับ ไม้ดอก พวกกระบองเพชรเนาะ กะสิประมาณนี้นะครับ พี่น้องเฮา สำหรับสวนฮอดดี้เนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมพร้อม แล้วก็เก็บผักพร้อมเนาะ <coughs> อันนี้ก็เฮ็ดเป็นซุ้ม เอ้ย ห้อยต้นไม้งามจังซี่แหละครับพี่น้องครับ ถือว่าพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันนะครับผม เอ้า ผู้ใดมักสวนก็ได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้ก็สิถืกใจ ถืกอกถืกใจเนาะนะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ